สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทั้งเก่าและใหม่ ทั้งสมาชิกที่ทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด ทั้งท่านสมาชิกที่เป็นสปปลาวทุกท่านสบายดีนะคะ ก็ขอขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ยินดีตอบรับเสมอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องราว การทำนายเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำส่องความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าชาวธาตุน้ำเป็นช่วงของปักหลังของเดือนมกราคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราก็จะมาทำคลิปให้คนที่มีคู่กรณีความรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะ เหตุการณ์เรื่องราวความรักอดีตเป็นอย่างไรนะคะ เรามารื้อฟื้นความหลังกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ลืมนะคะ ชาวท่าน้ำก็คงไม่ลืม ชาวท่าน้ำคงมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้จะเริ่มมีความแบบจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เป็น The Strength นะคะ แล้วก็เหมือนกับมีการที่แบบ เลือกในสิ่งที่ทำ ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เลือกนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหมือนกับว่าคิดถึงในเรื่องราวของอดีต ความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าอยู่นั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าบางทีก็เหมือนกับคิดถึง คิดถึงความรักเก่า คิดถึงคนเก่านะคะ คนที่เหมือนกับว่า เอ่อ เคยมามีอิทธิพลต่อหัวใจของชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนจะคอยแอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ ว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะ พอส่องมองแล้วก็เหมือนกับมานอนคิดนั่งคิดนะคะ ว่าจะกลับไป หรือว่าอยากจะให้เขากลับมาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังคิดถึงเขาอยู่อ่ะ ยังถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ด้วยก็ได้ รอคนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่าคนคุยเก่ากลับมานะคะ เหมือนถือเหรียญ เหมือนถือแบบแม่นาคพระโขนง รอพี่มากกลับมาอะไรประมาณเนี้ย เออไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับเยาะเย้ยนะคะ คือเข้าใจความรู้สึกจริงๆนะคะ คนที่แบบมีอดีตเรื่องราวความรักที่แบบมัน toxic นะคะสำหรับคนที่มีการ commitment กันแล้วนี่คือยิ่งแบบ คิดถึงวันวานอันแสนเศร้านะคะ เคยแบบคิดถึงความหลังนะคะ ครั้งเก่าที่แบบกับคนที่เราไม่ได้ชอบ เอ้ย กับคนที่เราไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ ชอบแล้วไม่ได้อยู่ด้วย รักแล้วไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย อืม คนที่เข้ามาคบมาคุยเหมือนชาวท่าน้ำจะรู้สึกว่าคนคนนี้ ค่อนข้างที่แบบเขาไม่ค่อยจริงจัง หรือว่าอาจจะไปคบไปคุยกับคนที่เหมือนกับ ที่เล่นทีจริงประมาณนี้ยังไม่เหมือนกับไม่อยากจะมีคู่ครองคนรัก ไปคบไปคุยกับคนที่มีอีโก้มีทิฐินะคะ หรือว่ามีความมั่นใจ ในหน้าตาหน้าที่การงานของเขา ตัวเขาน่าจะไม่เลือกคบเลิกคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตไปวันๆให้มันมีความสุขอะในในแบบของเขาอะคือเขาเหมือนกับจะรอคอยในสิ่งที่เขา ทำสิ่งที่เขาเหมือนกับ เหมือนกับ รอคอยโอกาสหรือว่ารอคอยคนที่แบบดีที่สุดนะคะ คือแบบ เป็นคนที่แสนดีนะคะ สเปค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือขาดตกบกพร่องแม้แต่ข้อเดียวไม่ได้เลยประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าชาวท่าน้ำนี่คือก็ปล่อยให้เขารอไปอะไรประมาณนี้ก็คือต้องแบบ แอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ ว่าเออ วันวันหนึ่งเขาจะทำอะไรบ้างนะคะ ว่าในชีวิตเนี่ยแอบรักหรือเปล่า แอบรักแอบชอบนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ยังคิดถึงคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะ มาดูคนคนนั้นที่ชาว ธาตุน้ำนะคะ แอบคิดถึงนะคะ คนเก่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ยเป็นชาวธาตุใดบ้างนะคะ แล้วก็นิสัยเขาเป็นอย่างไร Justice เป็นชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ The Hierophant เป็นชาวราศีพฤษภ นะคะ King of Cups เป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเอง อืม ดีใจจังเลยค่ะที่สามดาบ Universe ดีใจมากๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชาวธาตุน้ำเหมือนกับว่า มันเคยอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นสามดาบอะณช่วงเวลานั้นที่คบที่คุยกับคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงที่มีชาวธาตุน้ำด้วย มีชาวธาตุลมด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆในความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าราวสามคน ปัจจุบันนี้นะคะ เหมือนกับว่าชาวธาตุน้ำเหมือนเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้น แบบ ปล่อยให้คู่ครองคนรักเขาเลือก เลือกในเลือกคบเลือกคุย กับคนที่เขาชอบนะคะ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นมันเคยเป็นรักสามเศร้า ชาวท่าน้ำก็เลยไม่อยากจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้น ก็เลยเหมือนกับว่า อุ้ยมันอึดอัดนะคะ ที่จะแบบจะคบจะคุยหลายคนนะคะ ก็เลยเหมือนกับ กลับมาอยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของตนเองนะคะ มาแอบส่องแอบมองนะคะ ว่า คนที่เคยคบเคยคุยความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ย คนเก่าเนี่ย เขา เป็นยังไงบ้างชีวิตเขาที่เขาเลือกไปคบไปคุยกับคนใหม่เนี่ย ชีวิตเขาเป็นอย่างไรมีความสุขดีไหมนะคะ ยังคอยแอบห่วงแอบคิดถึงอยู่นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า อืม เป็นการที่แบบ เอ่อ ในเมื่อเลือกที่จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่อยากให้เป็น toxic แล้วก็มันเป็นรักสามเศร้าแล้วเนี่ยก็เลยต้องอยู่ใน แบบฉบับของตนเองนะคะ รักษาเยียวยาหัวใจตนเองไปนะคะ แต่ก็ยังรักอยู่นะคะ เหมือนกับว่ายินดีที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเหมือนกับเลิกคบเลิกคุยกับคนนั้นแล้วอ่ะ กลับมาเลือกตนเองก็ได้นะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งก็ได้นะคะ กลับมาคบกลับมาคุย คบหาดูใจกันอีกครั้งก็ได้นะคะ ชาวท่าน้ำก็เหมือนกับ รอคอยให้เขากลับมาเสมอนะคะ มาดูคนคนนั้นของชาวท่าน้ำนิสัยของเขาเป็นอย่างไร นะคะ เขามีแบบคิดถึงชาวท่าน้ำไหมเออ มาดูซิว่า ความรักความสัมพันธ์เขาเป็นอย่างไรเขาคิดถึงชาวธาตุน้ำไหม Ace of Wands อืมห้าถ้วย Page of Cups เก้าถ้วย The Magician เขาคนนั้นเขาก็เหมือนกับว่ามีการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกอะ แล้วก็เหมือนกับว่าห้าถ้วยนี้น่าจะ เขาเคยมีปัญหาในเรื่องราวอดีตครั้งเก่า ความรักความสัมพันธ์เก่านะคะ ที่มันเหมือนกับพังทลายลงไปแล้ว เขาเคยอกหักมาแล้วในอดีตเนี่ย แล้วก็เลยเหมือนกับว่า ชีวิตเขาอะเหมือนกับอยู่ด้วยตนเองอะ อยู่ด้วยตนเองแล้วมีความสุขนะคะ ฉะนั้นเขาก็เหมือนกับ เขามีเงินมีทองมีการมีงานทำนะคะ คนคนนี้เป็น The Magician เป็นคนที่เหมือนกับบริหารจัดการชีวิตของเขานะคะ ทุกสิ่งอย่าง เป็นคนที่มีอายุมากแล้วนะคะ สามสิบ up สี่สิบ up การจัดการบริหารชีวิตของเขาก็เหมือนกับว่า เขาจะต้องเลือกสรรคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ฉะนั้นการที่เขาไม่เลือกชาวท่าน้ำไม่ใช่ว่าเขา ปฏิเสธความรักจากชาวท่าน้ำแต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันไม่เหมาะสม ตัวเขาก็เลยไม่เลือก ที่จะ คบคุยชาวท่าน้ำเป็นแฟน เป็นคนคบคนคุย เป็นคู่ครองคนรักนะคะ ปัจจุบันนี้เขาอาจจะโสด คล้ายๆกับชาวท่าน้ำก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะ ความรักความสัมพันธ์เขาน่าจะ ไม่ไม่น่าจะสมหวังกับคนที่เขาเลือกนะคะ เหมือนกับคุยกันไปก็คล้ายๆกันนะคะ เหมือนกับรักรับรักหรือว่าชอบกัน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังนะคะ น่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ หรือว่าการสร้างฐานะของตนเองนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้คุยจริงๆจังๆนะคะ ชาวท่าน้ำก็เลยเหมือนกับอืม การที่มาอยู่กับตนเองเนี่ย ก็คงที่แบบ การไม่ใช่การปฏิเสธ การที่ถูกเขาปฏิเสธ แต่ว่าเป็นการที่แบบชาวท่าน้ำมาอยู่ใน พื้นที่ของตนเองนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่า แต่ก็คิดถึงเขาอยู่นะคะ ก็ยังอยากกลับไปนะคะ ยังอยากกลับไปทักกลับไปคุยนะคะ อยากให้เขากลับมาด้วยก็ได้นะคะ เหมือนกับรอคอยอยู่อะ ก็ เหมือนกับรอคอยให้เขาทักกลับมานะคะ อืม สองเหรียญ มาดูปัจจุบันชาวท่าน้ำเป็นอย่างไร บางคนบางท่านเหมือนกับใช้ชีวิต พยายามที่จะ balance นะคะ สมดุล ของตนเองเนี่ยคือใช้ชีวิตปัจจุบันให้มันมีความสุขนะคะ อาจจะมีโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องของธุรกิจการงานกับครอบครัวนะคะ ซึ่งอาจจะ ไม่ใช่ ภรรยานะคะ แต่เป็นคนในครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องประมาณนี้ ยังถือความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นอยู่นะคะ จากที่เคยมีความสุขนะคะสามถ้วย in reverse ความสุขครั้งนั้นมันหายไปเพราะว่า อาจจะครั้งหนึ่งเคยเหมือนกับมีความ ฝันกับคนคนนี้ อืมกับคนคนนี้คือแบบ มีอนาคตข้างหน้านะคะ มีโปรเจกต์การแต่งงานการอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ความฝันมันพังทลายลงก็ได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า เออ ก็ ก็ทำอะไรด้วยตนเองไปก่อน อยู่กับครอบครัวไปก่อนประมาณนี้นะคะ ชาวท่าน้ำคิด มาดูนะคะ ความรักความสัมพันธ์อนาคตชาวท่าน้ำเป็นอย่างไรนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหมเอ่ย The Temperance เป็นการเยียวยารักษาดูแลจิตใจของตนเองนะคะ ความสมดุลในด้านของแบบ ร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ จากที่เหมือนกับเฮ้ยเดินออกมาเองนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเหมือนกับว่า จะต้องอยู่ด้วยตนเองอ่ะ The Temperance นะคะ รักษาสมดุลสภาวะจิตใจของตนเองนะคะ อยากจะเหมือนกับสร้างครอบครัวใหม่นะคะ เหมือนกับวางรากฐานให้ตนเองละ เหมือนกับบางคนบางท่านนี่คือ มายืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองมาสร้างบ้านใหม่ มาอยู่ อยู่ด้วยแบบตนเองอ่ะ คือกำลังจะมองหาใครที่จะมาเป็นครอบครัวละ มีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางอารมณ์อ่ะ กลางค่ำกลางคืนก็อาจจะคิดถึง ความสัมพันธ์เก่า คนรักเก่า คนคุยเก่าบ้างนะคะ ในบางครั้ง แต่ก็เหมือนกับว่า เอ้ย ช่างมันเถอะนะคะ ความรักมันกินไม่ได้ นะคะ ฉะนั้นก็เลยมุ่งเน้นโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็น่าจะโสดอยู่ด้วยนะคะ เหมือนกับใช้ชีวิต โสดๆนะคะ ถึงแม้ว่า ความรู้สึกนะคะ มันจะแสดงออกมาทางสายตาว่าโศกเศร้าเสียใจ แค่ไหนนะคะ กับการที่แบบ ชีวิตความรักมันพังทลายลงเนี่ย แต่ก็เหมือนกับเออ เหมือนกับตั้งหลักได้ละ จะเริ่มตั้งหลักได้แล้ว มีความมั่นคงในจิตใจละ ว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่นะ ไม่ใช่มาเสียอกเสียใจกับคนนั้นนะคะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว คนที่ดีที่สุด คนที่ดีมากกว่านี้ก็มีนะคะ คือมันจะต้องมีนะคะ เราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ มาดูอนาคต ว่าชาวท่าน้ำจะพบเจอความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ไหมเอ่ยนะคะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหม เนื้อคู่มาหรือยังนะคะ จากดวงดาวโหราศาสตร์มาอีกแล้วแม่หมอ ดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ คู่ครองคนรักดาวเสาร์ของชาวธาตุน้ำนะคะ มาแล้วนะคะ มาสถิตอยู่ตรงภพปัตตนินะคะ ฉะนั้น น่าจะมีเข้ามาแล้วนะสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎหลายคนหลายท่านเห็นจากคอมเมนต์ละมาตั้งแต่หัวปีเลยจะสละโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำมาดูคู่ครองคนรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ขอไพ่แม่นๆนะคะ คู่ครองคนรักของชาวธาตุน้ำมาหรือยัง คู่ครองคนรักของชาวธาตุน้ำมาหรือยังนะคะ ไพ่แม่หมอมีการแบบมาแอบกันอยู่ตรงเนี้ยด้วย สี่ดาบ บางคนบางท่านนี้คือ เหมือนกับ นอกจากจะไปนั่งตั้งหลักแล้วอะยังไปนอนตั้งหลักอีกนะคะ <laughs> ไปนอนสี่ดาบนะคะ เหมือนกับนอนคิดนะคะ ว่าจะมีการเริ่มต้นสร้างฐานะสร้างครอบครัวยังไงดีนะคะ เหมือนกับว่าเอ้ยจะต้องมีครอบครัวแล้วนะ อดีตมันก็คืออดีตนะคะ ปัจจุบันนี้จะต้องมีครอบครัวที่มันมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ The Magician เชื่อว่าชาวธาตุน้ำน่าจะเจอคนที่แบบสมบูรณ์แบบอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ให้กับชาวธาตุน้ำ เธอหรือเขาคนนั้นเป็น The Magician นะคะ ความสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ การที่จะมาร่วมมือกันสร้างครอบครัวจับมือกันกับชาวธาตุน้ำ สร้างครอบครัวในอนาคตให้มันสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีความสุขมากที่สุดไม่น้อยหน้ากว่าครอบครัวคนอื่นเลยอะ มาแล้วนะคะ เริ่มต้นมันมาแล้วนะคะ อาจจะเป็น ไม่อยากจะบอกเลย หกถ้วยอะ Six of Cup คนรักเก่า หรือว่าเคยเป็นเพื่อนกันนะคะ อาจจะเป็นคนคนที่เคยรู้จักกัน เป็นเพื่อนสมัยเรียนกันนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนกันนะคะ คนรู้จักกันด้วย เป็นคนในอดีตชาติได้นะคะ ความที่แบบเชื่อว่าชาวธาตุน้ำอ่ะ รู้ดีว่าคนคนนั้นเป็นใคร นะคะ เพราะว่าชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีซิกเซนส์ในเรื่องของการสัมผัสถึงความรู้สึกว่าคนคนนี้แหละ มีการเล็งละ บางคนบางท่านนี้เล็งไว้แล้วนะคะ อ่า มีอยู่ในใจแล้วนะ จะบอกให้คือนอน นอนเล็ง <laughs> นอกจากนั่ง นั่งเล็งคนนั้นแล้วยังนอนเล็งอีกนะคะ ชาวธาตุน้ำ ด้วยคนคนนั้นน่ะ ความที่แบบ ความมีอีโก้หรือความที่เป็นควีนเป็น เอ่อ ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เขาค่อนข้างที่จะมีศักดิ์ศรีหรือว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรี การที่จะเข้าไปมอบความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยจะได้คู่คนนี้คือค่อนข้างที่เขาแบบ เขาหยิ่งในศักดิ์ศรี เขาค่อนข้างที่จะมีความเสมอภาพ หรือว่าในหน้าที่การงานฐานะ ก็ไม่น้อยหน้ากว่าชาวธาตุน้ำนะคะ ฉะนั้น การที่ จะพบจะเจอกับคนคนนี้ได้เนี่ย มันจะต้องมีความเท่ากัน เท่าเทียมกันนะคะ ชาวธาตุน้ำก็เลยเหมือนกับว่า บางคนบางท่านนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายชาวธาตุน้ำนี่คือจะเข้าหาผู้หญิงคนนี้ยังไงดีนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านที่เป็นผู้หญิงนะคะ เอ่อ คู่ครองคนรักเขาก็น่าจะสลับสลับกันนะคะ คือเขาจะมองว่าชาวธาตุน้ำอ่ะ เป็นคนที่หยิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้หยิ่งนะคะ คือเป็นคนที่ ถ้ารักก็บอกว่ารัก ถ้าชอบก็บอกว่าชอบ มีการแบบฟันโชะนะคะ ไม่ต้องไปเหมือนกับ ต้องคุยกันนะคะ สักสี่ห้าเดือนนะ มันไม่ใช่ เพราะว่ามันรู้จักกันแล้วนะคะ เนี่ยหกถ้วยเนี่ย คือรู้จักกันแล้วเข้าใจไหมคะ แล้วจะไปคุยทำไมนะคะ คือความเป็นจริงก็คือต้องแบบ ฟันโชะเลยในระดับที่แบบ จะต้องแต่งงานกันทันทีอ่ะ คือคุยปุ๊บปั๊บนะคะ ตัดสินใจแต่งงานเป็นครอบครัวอยู่กินด้วยกันเลยนะคะ สร้างฐานะสร้างครอบครัวสร้างบ้าน สร้างทุกสิ่งอย่างด้วยกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฉะนั้นการที่แบบเขาคนนั้นจะเข้ามาจีบมาแอลชาวท่าน้ำนี่น่าไม่น่าจะเขาไม่น่าจะทำให้มันเสียเวลานะคะ เพราะว่าด้วยตัวที่เขาอาจจะเหมือนกับนิ่ง หรือว่าอาจจะแอบมองชาวท่าน้ำอยู่ด้วย เพราะว่าตัวเขาคนนั้นคู่ครองคนใหม่เนี่ย คนใหม่เลยคู่คู่ที่แบบมาแบบเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นคู่แท้คู่บุญอะไรก็ว่าไปนะคะ คือ เขาคนนี้คือจะต้องพร้อมในเรื่องของการเงิน นะคะ เขาจะต้องมีการสร้างฐานะสร้างครอบครัวมีรถมีบ้านมีอะไรทุกสิ่งอย่าง เพื่อความสมบูรณ์แบบ ให้มันไม่น้อยหน้ากว่าคนที่ เขาเคย มีครอบครัวกันแล้วนะคะสำหรับชาวท่าน้ำนะคะ เขาไม่อยากให้หรือว่าชาวท่าน้ำที่เป็นผู้หญิงเนี่ย คนคนนี้เขาจะไม่ยอมให้ชาวท่าน้ำลำบาก ในเรื่องของการเงินนะคะ จะต้องไม่น้อยหน้า ไม่น้อยไม่ให้น้อยหน้าใครเลยนะคะ จะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างทัดเทียมเท่ากับคนอื่นมีความสุข ชีวิตครอบครัวของเราสองคนจะต้องมีความสุข อยากจะให้เป็นหน้าไพ่ของตัวเองจังเลย แต่ก็ไม่อยากจะอกหักนะคะ มาดูซิอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร การ take action ของเขาเนี่ย รวดเร็วประมาณเดือนไหนนะคะ คนที่เข้ามา เขาจะมีความชัดเจนในความรู้สึกของเขาเองนะคะ น่าจะ สักหกหรือเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ เหมือนกับเขาเล็งอยู่อ่ะ อืม อาจจะมีการแบบแอบแอบมาเตาะแอบมาคุย ชาวท่าน้ำไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเออน่าจะคุยน่าง่ายอยู่นะคะ น่าจะคบจะคุยกับชาวท่าน้ำง่ายอยู่ เขาคิดอย่างนี้นะคะสำหรับ ชาวท่าน้ำถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นผู้ชายนี่เขาคิดว่า ถ้าเขาเข้ามาทันทีเนี่ย ชาวท่าน้ำน่าจะตอบตกลงเขานะคะ ก็เลยเหมือนกับตัวเขาเองอ่ะต่างหากที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็เลยเหมือนกับยังไม่ยื่น ถ้วยให้ชาวท่าน้ำนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะให้ชาวท่าน้ำรอไปก่อน The Tower ขึ้นมาอะไร The Tower แปลว่าอะไรคะ ไพ่กำลังจะจบไปได้ด้วยสวยอะไปสวย อยากจะจบแบบสวยๆ คือ The Tower ขึ้นมาเพื่ออะไร เดี๋ยวแม่หมอขอถาม The Tower คืออะไรเอ่ย The Tower อืม เขาน่าจะเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ คู่ครองคนรักคนใหม่ของชาวธาตุน้ำเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องทำอยู่นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาอาจจะอยากจะให้เสร็จสับภารกิจของเขาต่างๆนะคะ ธุรกิจการงานของเขา หรือว่าการเงินของเขาให้มันเพียบพร้อมมากกว่านี้ก่อนนะคะ มันยังไม่มั่นคง ก็น่าจะไม่นานนะคะ ปี อย่างช้าก็ปีหนึ่งอะ อย่างเร็วก็เออเจ็ดแปดเก้าเดือนประมาณนี้เขาจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ จะมาแน่นอนนะคะ มามามอบเหรียญให้คุณแน่นอนนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นแล้วนะคะ เขาเป็น Knight of Pentacles จริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นแบบ ระดับแบบ Emperor อะไรประมาณนี้เนี่ยความสุขสมหวัง นอกจากจะให้ให้เหรียญนะคะ แล้วก็ให้ถ้วย ถ้วยสามถ้วยนะคะ มอบความสุขให้แก่ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ขอยินดีด้วยนะคะ คู่ครองคนรักของชาวธาตุน้ำมาแล้วนะคะ กับคนเก่านี้คือลืมมันไปเลยนะคะ อย่าไปคิดถึงมันเลยนะคะสำหรับคู่ครองคนรักของชาวธาตุน้ำความมั่นคงนะคะ คนคนนี้น่าจะมีอายุที่มันมากกว่าชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้ หรือว่าเป็นคนรุ่นราวเดียวกันนะคะ อายุน่าจะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ นะคะ อยู่ในระดับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ อัพขึ้นไปนะคะ ก็น่าจะเป็นการที่แบบว่าคือรบด่วนขบวนสุดท้ายของชาวธาตุน้ำแล้วก็ได้นะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุน้ำทุกท่านคนโสด คนที่เคยมีความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าที่มันแย่ อยากจะให้ลืมมันไปนะคะ อดีตก็ขอให้มันจบไปนะคะ กับคนใหม่ที่จะเข้ามานี่คือเตรียมรับ เตรียมต้อนรับเขาไว้เลยนะคะ ก็ ใช้ประสบการณ์เรื่องราวความรักอดีตนะคะ มาเป็นบทเรียนนะคะ มาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่นะคะ ก็ศึกษาดูใจกันให้ดีๆนะคะ ให้รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคนที่ใช่ก็จะมาในเวลาที่ใช่แน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ